สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับฟังรับชม แม่อุ้มพูดถึงแผนการจัดงานปีใหม่ของปีหน้านะคะ พร้อมทั้งพูดถึงงานที่จะทำฉลองของค่ายไหทองคำค่ะ ว่างานนี้นะคะน้องยูกิจะไปร่วมงานหรือเปล่านะคะ เราไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาละฮะนีจังวาสาทุเด้อข้าขอย่อมือน้อมถนอมก่อนกวยกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ยบุญในน้ำจองนาวสู้ข้าผู้สิลำซาทุเด้อขอให้ได้ทุกกรรมให้น้ำลำเล่เหลียวเปียวปานลมเลียนระยะค่าข้างผู้ขวังแขนฟอดสอนเด้คนสาสาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าลาให้มากุ้มเหลี่ยมฉันได้ทุกสันอย่าแปรปันแนวใดได้ทุกสันอย่าแปรปันแนวใดคุณมาไต่ทั้งสามอย่าได้ไหลพนังอนองมาคล้องมากุมไม่มาคุ้มมาเหลี่ยมสาธุเด้อให้มาเทียมข้าน้อยย้ำข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่สอนอย่ามีบ่อนไหลลงสาธุเด้อคุณพระธรรมสงฆ์ละจงนำพนังนองให้ตนโตขาปัญญาดีชี้แจงย้ำนั้นเด้อย้ำผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือของน้อง ของน้องผู้ลองไว้ยาหนีกับทั้งกำเมนฝ่ายนี้ละคุณแห่งอาโปสาธุเด้อคุณวโยเตโชละมูลมไฟน้ำไฟน้ำเชิญนิมนต์ลงมาห้ามอาคมเขาสิใส่ย้ำนั่นเด้อย้ำสิไข่กับแก่ให้เสียงจนดังฝนกับทั้งองค์เมนเอกต้นตัดซองธรรมขันธ์อีกอันหนึ่งอรหันต์สัมมาปวดประทานละมาเต่าให้ปัญญาเข้าผู้ในพุ่งแน่นอังสาธุเด้อพุทธธรรมสงฆ์หมู่นั้นในมาหุ่มอยู่น้ำใดทุกกรรมวุทุกซ้ำคำจาได้ทุกกรรมวุทุกซ้ำคำจาคุณบิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงมาเยี่ยงมากุมไม่มาคุ้มฉันแน่สาธุเด้อคุณพ่อแม่พี่น้องให้มาป้องยาหนีคุณละภาษีไตแก้วแต่แก้วข้าแนวดีสีสองมาสนองเลี้ยมกุ้งคุ้มใบคู่สุดทางยานั่นแล้วยาได้มีบอนข้างข้าบอนละมันเปลี่ยนมีบอนข้างข้าบอนละมันเปลี่ยนละมาสู่ละมอแค่ละเป่าดีก็เด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าไผ่พนมดันป่าหมอเขียนเอ๋ยแค่นเอ๋ยขั้นเจ้ายาซาสิพาใหญ่ยังเดินว่าแล้วก็ยืนละเดินอย่างสองคนว่าแล้วก็ยืนละเดินอย่างสองคนเห็นแต่นอนละเป็นผักละบ่อนทางเดินใหญ่ไปกับอ้ายซ้ายหมอลำมาเป็นคู่ไปกับอ้ายซ้ายหมอแค้นละเป็นคู่ไว้ไว้อย่าซาสิพาใหญ่ยังเดินละไว้ไว้อย่าซาสิพาใหญ่ยังเดิน
สวัสดีพี่ไมตรีค่ะ สวัสดีพี่ปูเป้ค่ะ น้องยูนอนหลับอยู่ในห้องตัวเองนี่แหละค่ะ สวัสดีนะคะ พี่เวรัตยา มาหอดเล่นโทรศัพท์หน่อยนึงหลับต่อย แม่กับพ่อก็หลับต่อย พ่อตู้มานอนน้อยแต่พอมาถึงบ้านแล้วแบบอยากไปนู่นทำนี่นู่นนี่นั่นอ่ะเลิศจะสิเป็นล่มเดี๋ยวไปได้นอนคอยนอนเต็มเต็มที่มากเลยเนาะเถ่า หิงรวยๆนะคะลูกสาวคิดถึงน้องยูนอนหลับค่ะแม่นอนหลับอยู่ในห้องนี่แหละมาถึงตีสี่มาถึงอุดรตีสี่แล้วก็เข้าห้องนอนต่อ ที่จริงแล้วแยกย้ายกันนอนตั้งแต่อยู่บนทางพิเศษ เอ็ม หก รับตั้งแต่อยู่ปากช่อง แม่มาหูเมื่อหอดบ้านหน้าบ้านพี่เฟิร์ดพ่อส่งพี่เฟิร์ด ปลุกพี่เฟิร์ดลงหน้าเฮือนพี่เฟิร์ด ถามผัวเอาเถ่าแล้วหอดใส่หูหอดบ้านเฟิร์ดแล้วเนาะสวัสดีพี่บุ๋มบิ่มนะคะสวัสดีนะคะ แล้วปีใหม่แม่ๆหลายๆท่านก็จะได้กลับใช่ไหมคะได้กลับบ้านได้กลับภูมิลำเนาเนาะ อิจฉามากเลยเราก็จะวิ่งงานกันเหมือนเดิมแต่ออฟฟิศเราหยุดนะคะสามสิบ สามเอ็ด หนึ่งเพราะว่าคนส่งเขาหยุด ก็ เราก็ส่งให้อยู่ดีถ้าเราจัดโปรมาก็สั่งก่อนนะคะมันจะได้อ่าถึงมือเราก่อนปีใหม่เพื่อจะได้เป็นของฝากจะได้ของขวัญจาก อ่าในโปรของเราโปรเซ็ตของเรามันจะมีของขวัญจากน้องยูให้ด้วยนะคะ เตรียมจิ้มนะคะมีโปรเซ็ตทุกอย่างแม้กระทั่งกุนเชียงหรือปลาหมึก สวัสดีพี่เก้งค่ะสวัสดีนะคะ วันที่สิบสองนะคะเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวของขวัญจากน้องยูจะมาจะเสร็จวันที่ วันนี้น่าจะเสร็จพรุ่งนี้เขาน่าจะส่งมาหน้าสวยจังเลยค่ะลูกอุ้ม แม่ช่วงนี้ลูกแบบ ขายเซรั่มเนาะก็มาเจอเซรั่มที่มันแบบตอบโจทย์ตัวเองเพราะว่าผิวเรา หาอะไรที่มันตอบโจทย์ได้ยาก ใช้ไปยังไงฝ้ามันก็ไม่จางสักทีแต่พอมาเจอตัวนี้มันจางแล้วก็มัน มันดีขึ้นเรื่อยๆถามว่ามันก็ดีขึ้นในระดับของผิวของเราโดยที่รูขุมขนเรากว้างๆอ่ะมันก็ไม่กว้างนะคะสวัสดีพี่พันนาค่ะสวัสดีป้านางสวัสดีแม่สมควรค่ะ สวัสดีครับ ผู้ใดนี่พี่สุเมธ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พันนาค่ะ บรรยากาศนั่งไลฟ์ที่ครัวแม่แม่อุ้มเข้าเพจ วาย เค เค ไม่ได้เพราะว่าเน็ตช้ามาที่นี่เน็ตเน็ตแม่อุ้มจะช้ามันจะต้องสลับบัญชีมันสลับยากก็เลยไม่เข้าไปแม่แม่บางท่านไม่ได้ตามเพจนั้นก็จะไม่ค่อยได้เห็นแม่อุ้มไลฟ์ตอนเช้าปกติแม่อุ้มไลฟ์ทุกเช้าที่เพจขายของนะคะ สวัสดีพี่สุภานันท์ค่ะสวัสดีนะคะใครจะรอโปรก็ได้ค่ะรอแล้วก็จิ้มรัวๆกันเลยเพราะว่าเรารอของขวัญจากลูกสาวอยู่ แล้วจะจัดกับค่ายอาจารย์จัดงานปีใหม่ที่ค่ายวันที่หก ก็จะเอาของขวัญไปไหว้อาจารย์กับแม่แอนแล้วก็จะพาลูกไป ปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่ค่ายด้วยวันที่หกนะคะ อาจารย์เล่าไลฟ์สดแน่นอนเพราะว่านักร้องทุกคนแต่ละ <laughs> นักร้องทุกๆคนของค่ายไม่มีงานวันนั้นเพราะอาจารย์ไม่ได้รับงานให้วันที่หกมกราเป็นปีใหม่ค่าย เราก็จะไปร่วมนะคะเราจะได้ดูบรรยากาศรอดูแล้วก็อาจารย์แล้วไล่เบิดมือยังขึ้นแล้ว <laughs> ถามเบิงเด้อกับของเราเราก็จะไลฟ์นะคะหลังจากหลังจากไปงานมาแล้วเราก็จะไปตรงไปที่บ้านพี่บอลไป กินข้าวกินปลากันที่นั่นนะคะ แล้วก็จับของขวัญด้วยก็ประชาสัมพันธ์แม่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 คนไหนอยากร่วมเหมือนปีที่แล้วก็ยินดีนะคะเรียนเชิญนะคะ อ่าส่งของขวัญมาให้เด็กๆได้จับก็ได้นะคะ เป็นอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆแล้วแต่แม่ๆเลยนะคะเป็นรางวัลพิเศษอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆแบบ เด็กๆเขาก็อยากจัดนะก็ถามแม่ไม่จัดกันเหรอเขาก็อยากได้รางวัลพิเศษกันตอนนี้รางวัลพิเศษมีของแม่อุ้มกับของน้องยูนะคะของบอสมีคนนึงมีสองรางวัลตอนเนี้ย แล้วเด็กๆเขาก็จะจับกันเองรางของขวัญของเขาเนี่ย เฮงรวยๆนะคะลูกสาวคิดถึงน้องยูนอนหลับค่ะแม่นอนหลับอยู่ในห้องนี่แหละมาถึงตีสี่มาถึงอุดรตีสี่แล้วก็เข้าห้องนอนต่อ ที่จริงแล้วแยกย้ายกันนอนตั้งแต่อยู่บนทางพิเศษ เอ็ม หก รับตั้งแต่อยู่ปากช่อง เมื่อมาหูเมื่อหอดบ้านหน้าบ้านพี่เฟิร์ดพ่อทรงพี่เฟิร์ด ปลุกพี่เฟิร์ดลงหน้าเฮือนพี่เฟิร์ด ถามผัวเอาเถ่าแล้วเขาหอดใส่หูหอดบ้านเฟิร์ดแล้วเนาะสวัสดีพี่บุ๋มบิ่มนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้มาหน้าสดค่ะยังไม่ได้อาบน้ำอาบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่คอนโด แล้วก็ขึ้นรถมาเลยค่ะอาบน้ำขึ้นรถมานอนมาบนรถ จำได้ว่า ลงของน้ำอยู่ เอ็ม หก ค่ะละแล้วก็ขึ้นมาภาพตัดเลย แต่พ่อตุ้มไม่นอนเลยนะคะมาจนถึง สวัสดีแม่เข็มนะคะแม่เข็มมิกาสวัสดีนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม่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 ที่อยู่ต่างประเทศก็ดูแลสุขภาพเด้อ เพราะว่าอะไรน่าจะหนาวแน่นอนเพราะว่าเมืองไทยเรามันก็ประมาณนี้แหละอากาศไม่ได้เย็นลงตอนนี้เหมือนว่าอากาศมัน ธรรมดาปกติที่อุดรไม่ได้หนาวนะคะไม่รู้ว่าตอนกลางคืนก็อาจจะเย็นๆก็ได้ แต่ถ้าช่วงที่มันหนาวจะจัดมันก็จะมีช่วงอุณหภูมิลดอาจจะหนาว ปีนี้ยังไม่สัมผัสอากาศหนาวที่แท้จริงเลยอ่ะมีแต่เย็นๆหนาวจริงๆนี่คือเป็นยังไงยัง สวัสดีนะคะพี่แต้มสวัสดีนะคะ พรุ่งนี้ เจอกันที่บ้านผืออุดรนะคะอำเภอบ้านผือนะคะ สวัสดีแม่นวลค่ะ เอาข่อยให้ไปเอาของไปเท่าปะนี่แหละ แล้วก็สิย่างไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วติ ใช่ค่ะพี่แต้มคือถ่ายละครเสร็จเมื่อคืนสองทุ่มไม่มีซินปกติแล้วมันมีสองวันคือเก้าสิบ แต่ว่าถ่ายจบสวัสดีแม่แพทค่ะสวัสดีนะคะแม่แพท ก็เลยอ่ะกลับถ้าอย่างนั้นกลับบ้านลูกอยากมาเที่ยวงานทุ่งอุดร เพิ่น นัดกันกับพี่เฟิร์นว่าเฮาไปย่างถอคุณนาว่าซั่นเพิ่นนัดกัน คุณนาเฮาไปย่างถอว่าซั่น ผู้พี่กับว่าได้เที่ยวโดดละที่เฟิร์สกับไปน้ำแม่อุ้มตลอดเนาะ พรุ่งนี้กี่โมงนั่นแหละพี่ป้อมบ่แน่ใจพากันสำเดาเอาว่า นักร้องคนก่อนเพิ่นเล่นจากโมง สำเดาว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่อุ้มไลฟ์สดบอกพรุ่งนี้นะคะ น่าจะรู้ คืนนี้ คืนนี้น่าจะตามรายละเอียดงานได้นะคะ ไม่มีค่ะไม่มีวันนี้ จะพาลูกไป เดินงานทุ่งนะคะลูกจะไปเดินดูของถึงอุดรสวัสดีจ้าจ่าบอยถึงอุดรตีสี่ค่ะออกจากคอนโดสี่ทุ่ม เพราะตุ้มไม่พักเลยถึงตีสี่ ก็มานอนต่อ ตื่นบักฝ่าบังคับตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง <laughs> แม่อุ้มก็ตื่นมาเฮ็ดงานบ้านงานอย่างก็บ่ทันแล้วได้หนิอย่างนี้ซักผ้าห่ม จากหน่อยก่อนใส่แล้วแบบผ้าห่มในรถในรถก็เราก็มีผ้าห่มมีอะไรอย่างเงี้ยนานๆเราจะได้กลับบ้านแบบได้ซัก ซักสักหน่อย เพราะว่า ในรถช่วง ที่ยูกินั่งอ่ะไม้ยาวๆอ่ะยูกิใช้ปูแล้วก็นอนยาวเหยียดให้ลูกได้นอนสบายเวลาเดินทางไกลๆพี่เฟิร์สก็นอนข้างหลังตรงพี่ชัดเคยนอนอ่ะ ยาวเหมือนกันเบาะหลัง ก็มิดซิลีไผ่มิดซิลีมั่นแต่ก่อนมีหลายคนเฮาก็เฮ็ดเบาะวางไว้ถ้านั่งน้ำกันจังซี่นะเฟิร์สนั่งข้างยูกิจังซี่นะ แล้วก็เอนนอนได้แต่ข้างหลังลูกก็ขาไม่สุดขาขาลูกยาวสวัสดีแม่ลำยองค่ะ ต้องเบิ่งว่าพี่ตีขึ้นจากโมง ต้องดูว่าพี่ตีขึ้นจากโมงน่าจะขึ้นประมาณเดียวกัน น่าจะไม่เกินกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลไหมเขาจัดเป็นเทศกาลดนตรี ขับรถถ้าไม่ไปแวะนอนก็ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงมันหกร้อยกว่าโลอะค่ะกรุงเทพอุดร ของแม่อุ้มมันอยู่ห่างขอนแก่นแค่ร้อยสามสิบโลเองออกจากขอนแก่นมาแม่นบ่ กะ โนนสะอาดอำเภอแรกแล้วก็มากุมภาวะกุมภาวะแล้วมากูเกี่ยวเลยมา ใครที่เคยมาก็จะรู้ว่ามันขับรถประมาณนี้ถ้าขับแบบไม่ไม่ค่อยพักนะ ถ้าพักมาด้วยก็จะแปดแปดชั่วโมงประมาณค่ะ พ่อตุ้มน่าจะจวดแหละเพราะว่าแม่อุ้มฝันว่าแม่อุ้มแบบ โดนแบบนั่งแบบโดนลมพัดโดนเขย่าอย่างที่ไหม <laughs> ฝันประมาณนั้นมาที่เทิงรถก็ขึ้น ฝัน ฝันสถิตตัวแดน น่าจะรถเร็วเติบแหละ <laughs> เหมือนลอยเลย สวัสดีนะคะแม่วาลี ผู้ใดอยากได้อย่างท่าขาน้องยกได้เลยค่ะเต็มวงไหมเต็มค่ะเต็ม ถ้างานไหนไม่เต็มจะเป็นอีเวนต์แบบอ่าวันนั้นเหมือนแบบมันสุดวิสัยวันวันที่อ่าอยู่ ห้างเย็ดบางพีอะค่ะสวัสดีพี่แตงไทยนะคะ อ่าเพราะว่าวงเราไปเล่นให้พี่ลำไยที่ อ่าสกลนครแล้วกลับมาไม่ทัน เราก็ต้องยูกิก็ต้องเล่นวงอ่า วงเสริมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนกันเล่นให้กระจวดอยู่ได้ล่ะบ่พอกันจะเกลือกันเล่นก็โอเคยุ่นบ่ค่ะเมื่อนั้นอยู่เมื่อห่างเยียดบางพี่ แล้วก็เหมือนของงานอีซูซูอย่างเงี้ยเขาก็เอา backing track อยู่แล้วมันจัดในห้างเป็นงานแอปแอปร้องเพลงสิแม้แต่ยูกิไม่แอปเลยค่ะจัดเต็มสคริปต์ไปเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆคือร้องเพลงให้แบบเต็มๆค่ะ แม่นบ่ค่ะน่าจะประมาณนั่นแหละแม่อุ้มก็เดาว่าบ่ายโมงประมาณบ่ายโมง บ่ได้พ่อกันนะเชียร์ถามแต่อาจารย์เล่นเพลงนี้ได้บ่เล่นเพลงนั้นได้บ่โอเคกันแล้วก็ขึ้นเลยบ่ได้ซ้อมอย่างจวด นี่แหละเหตุผลทำไมต้องซ้อมเยอะๆถ้าซ้อมไม่เยอะเราจะไปตายหน้างานตรงที่ไม่ใช่วงเราเล่นให้มันจะต้องมีไงคะอย่างสองงานสามงานวันที่สิบสี่งานที่สองก็ไม่ใช่วงเราเพราะวงเราไปไม่ทันก็ต้องไปตั้งของที่งานที่สามอย่างสิ มันบ่ทัน วันนี้ไม่ได้มีงานก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ เพราะว่าน้องแค่จะไปเดินนี่แม่ในอุดรนี่แม่อันงานทุ่งสีเมือง ไปเที่ยวแม่แม่ไปย่างเบิ่งซื้อของซื้อแมงทอดไปซื้อสตรอเบอรี่น้ำงาน ตามภาษาเด็กน้อยหันแม่อยากจะไปเดินแบบเด็กๆอยากใช้แบบชีวิตแบบเหมือนเด็กไปเที่ยวงานบ้างสัน ไม่แน่นะแม่แม่คนไหนที่อยู่ ในเมืองอุดรถ้าไปเดินเจอกันก็อาจจะเจอนะคะที่งานทุ่งวันนี้ พอน้องไปแน่นอนก็จะไปหายางกินย่างเที่ยวแบบตามภาษา <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องละไม่อุ้มดูในกล้องอวบเพื่อนบอกตัวจริงไม่อวบเหมือนในกล้อง <laughs> อีสานต้องสกิปเต้เต้ยาวๆค่ะ กล้องมันคือจังน้องยู่ล่ะผู้ใดเห็นว่าเอ้าน้องยูดูมันตัวใหญ่ตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวตัวผอม ยังเด็กตัวผอมสูงแหมยูเกีย แต่หุ่นเขาเป็นคนหุ่น คือได้ สมส่วน เป็นตัวสูงน้อยสูงหลอดไหมเขาเอิ้นสูงหลอดหลอด เขาเอิ้นสูงสูงหลอดหลอด อ่าน่าจะประมาณเดียวกันค่ะแม่เพราะว่ามันเป็นเทศกาลดนตรีของร้านเขาอ่ะเขาจัด เป็นเทศกาลดนตรีเลย หรือมันพรุ่งนี้ค่ะแมนแมน มื่อนี้กับแม่แม่คนไหนอยู่อุดรกับไปย่างสวนกันกับน้องยู่ได้ไง ก็จะ อยากเบิ่งฮอตคอนเสิร์ต ยูกิอยากดูคอนเสิร์ตพี่มนต์แคนสักครั้งหนึ่งว่าสัน จะมีโอกาสบ่บุเพิ่น เขาชอบตั้งแต่เป็นเด็กชอบมากของพี่ไมค์พัชรีเองสิ ไมค์พัชรีเนี่ยพาไปตามเบิ่งตั้งแต่ไม่เป็นนะ โตลายอยู่ประถม ไปนั่งเบิ่งไปล่อถ่ายรูป ไปแบบ แม่ทักหาหนูเข้าอ่าเดี๋ยวหนูจะได้ให้ทางเพจขอบคุณส่งสลิปให้หนูด้วยนะคะ โอนเงินสนับสนุนค่าอาหารในแล้วได้จ้าปีใหม่ปีนี้หรือจะอยู่ในบ้านในกลุ่มไลน์ก็ได้นะคะแม่แม่ไม่รู้ว่าในแม่แม่ในกลุ่มไลน์ได้ตั้งตั้งเขากันไหม แม่แม่แม่โอนในไหนถ้าแม่โอนส่วนตัวหนูแม่ต้องทักหาหนูนะคะแล้วหนูจะได้เก็บสลิปและเก็บรายชื่อเพื่อให้ลูกๆได้ขอบคุณ นะคะเพราะว่า เด็กๆก็ น่าจะมีกินย่างเนื้อกินไอ้นี่แหละค่ะก็จะมีบ้างพวกนักอาจารย์นักดนตรีพวกผู้ชายเขาก็จะมีเครื่องดื่มด้วยก็จะ แต่ก็คงแต่ไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้วเพราะปีอุ้ยปีที่แล้ว สนุกกันตั้งแต่หัววันค่ะแม่อุ้มเหมาไอ้ พูวิลล่า ที่เขาค้อ เพิ่นไปฮอดตั้งช่วงบ่ายมาเพิ่นก็กินกันแบบโอ้ยเพิ่นสนุกสนานหลายตื่นเช้ามาก <laughs> คำอาจารย์แล้วดนตรีหลายๆคนอยู่ค่ะอาจารย์นนท์กันระเบิงอยู่แล้วอีกคำเจ้าของอยู่เลยหัว งายหลังบ่หุ่มเมียง น้องยูสรีระเขาสมส่วนสวยเป็นไม้แขวนที่หยิบจับอะไรให้ใส่ก็สวย ยูถ้าช่างตัดผ้าบอกว่าหุ่น จะตัดชุดให้ยูกิก็คือตัดใส่หุ่นที่ยืนอยู่นั่นน่ะ คือพอเลยไม่ต้องไปวัดสัดส่วนอะไรยากยกเว้นจะรอบแขนรอบขาอาจจะมีแบบช่วงแขนช่วงขายาวกว่า หรือแขนใหญ่กว่าหุ่นอะไรเงี้ยขาใหญ่กว่าหุ่นเพราะว่าหุ่นเขาทำมาเล็ก แต่ในช่วงอกเอวสะโพกอะไรอย่างเงี้ยคือมูเจ้าตัดใส่หุ่นตัวเนี่ยวางสิ นั่นแหละคือหุ่นยูกิเลย ช่างตัดผ้าบอกว่าไม่ถามสัดส่วนมาแล้วก็คือก็ไปตัดใส่หุ่นนะให้หุ่นใส่ออกมาสวยก็คือสวย ปีที่แล้วเจ้าหน้าที่หลุดหลายกว่านะ อาจารย์นอนอยู่ในละงายหลังเติ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ไล่อยู่แล้วเนี่ยแม่ผมจะไล่ให้ดู เด็กๆก็แบบ เขาก็แบบมีความหวังตอนแรกจัดไหมเราคือมีงานเราก็ไม่มีเวลาว่างวันนั้นมันว่างเนาะปีที่แล้วอ่ะว่างวันที่ยี่สิบเก้าหนึ่งวันก็เลยจัดให้สวัสดีค่ะแม่สองสวัสดีนะคะพี่ชมัยพรสวัสดีนะคะ พูดเรื่องอ่าความขยายในกล้อง มันก็จะขยายเพิ่มทำไมดาราเขาถึงทำให้เขาตัวเล็ก เพราะอะไรก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาออกกล้องแล้วมัน มันใหญ่ ของแม่อุ้มก็ออกมาก็ดูเป็นคนอ้วนแบบเหมือนอ้วนมากจริงๆแล้วก็คือเป็นคนอวบนะคะ คือคันบ่าเนี่ยอืมเมื่อมันสินักสีอากาศลดลงบ่แม่อุ้มคือคัน มีพื้นเลย โอ้นะอีแม่บอบบางนั่นวะดูเบื้องหนาลื่นตื้นว่าเป็นตาบอบบางให้มันบ่แต่ว่าเป็นภูมิแพ้พาลูกเป็นภูมิแพ้นะคะสวัสดีแม่ลอดค่ะ สวัสดีพี่หนึ่งฤทัยนะคะ ก็อยากมีแบบ หยุดสักแบบ มันมันก็เป็นไปไม่ได้อะเนาะเขากับมีคิวงานเนี่ยปีใหม่แบบพาลูกชิวๆก่อนปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชิวๆกับแม่ๆช่วงหน้าหนาว น้องยูเพิ่นไปเห็นอยู่เขาค้อปีกายเนี่ยโอ้ถ้าแบบได้มาจัดปาร์ตี้กันที่นี่แบบ ครบแม่แม่ครบคือจะสนุกสนานเนาะว่าสัน คือพูลวิลล่าที่เขาค้อ ที่เขาให้เราเช่าอ่ะ มันอยู่นอกแล้วปาร์ตี้ได้แบบ แล้วเป็นหลังหลังใหญ่มาก เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์มาไปเฮ็ดเป็นเป็นบ้านเป็นหลังนะ มีสระว่ายน้ำด้วยมีอะไรด้วยเขาเฮ็ดดีดี